สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูผัดผักง่ายๆมีประโยชน์แล้วก็อร่อยกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูผัดผักบุ้งปลาเค็มค่ะ โดยส่วนมากเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆเลยก็คือผัดผักคะน้าปลาเค็มนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วผักบุ้งหรือว่าผักชนิดอื่นๆเนี่ยก็สามารถเอามาผัดกับปลาเค็มได้เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้เราจะทำเป็นผัดผักบุ้งเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเนี้ยเราซื้อมาจากตลาดนะคะ หนึ่งกรัมประมาณ ยี่สิบ บาทนะ ก็จะได้กรัมใหญ่ๆ หนึ่งกรัม มีปลาเค็มเราใช้ทั้งหมด ห้าสิบ กรัมนะคะ มีพริกแล้วก็กระเทียม อันนี้เพื่อนๆจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เลย แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะยังมีพวกเครื่องปรุงรส เครื่องปรุงรสเนี่ยเพื่อนๆเราปรุงได้เองตามชอบเลยนะ โดยปกติเราผัดผักเรากินรสชาติไหนเราก็สามารถปรุงรสชาตินั้นได้เลย เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องลดความเค็มลงในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าปลาเค็มเนี่ยเขามีทั้งความหอมแล้วก็ความเค็มอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรุงน้ำซอสเหมือนเดิมเนี่ย รสชาติที่เรากินถ้ามันจัดไปเนี่ย เอ่อ แล้วไปเจอกับปลาเค็มอีกเนี่ย รับรองเลยว่าจานนี้เพื่อนๆจะกินไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะเค็มมากเกินไปนะคะ ก็ลดในส่วนของพวกซอสปรุงรสพวกนี้ลงสักครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ปลาเค็มแต่ละที่เนี่ยมันเค็มไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าปลาของเราเนี่ยมันเค็มมากเค็มน้อยแค่ไหนด้วยนะ คือทุกๆอย่างก็แนะนำให้ชิมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการปรุงรสชาติเนาะ แล้วก็เราจะเตรียมน้ำซอสสำหรับปรุงรสชาติไว้เลยนะ เพราะว่าเวลาผัดผักบุ้งเราจะไม่ผัดนาน เราจะใส่ซอสใส่อะไรอย่างเงี้ย กว่าจะทำเสร็จมันก็ใช้เวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาน้ำซอสของเราเนี่ยมาปรุงรวมกันในถ้วยเดียวไปเลย ถึงเวลาเราก็ค่อยราดลงไปนะคะ พอเราปรุงน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสับพริกสับกระเทียมกันนะคะ บางบ้านเขาก็บอกว่าเวลาผัดผักบุ้งเขาไม่ใส่พริกกันนะ คือกับข้าวแต่ละบ้านนะเนาะ มันก็จะต่างกันออกไปตามใจแม่บ้านที่เป็นคนทำนะสมัยก่อนเราก็กินผัดผักบุ้งที่ไม่ ไม่ ไม่ได้ใส่พริก แต่พอไปกินของคุณย่า คุณย่าเขาใส่พริก แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีความหอม แล้วก็มีความเผ็ดน้อยๆ เผ็ดอ่อนๆอ่ะ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ พริกเนี่ยเราจะหั่นแฉลบนะ เพราะว่ามีคนที่เขาไม่กินเผ็ดด้วย เขาจะได้สามารถเคี่ยวออกได้นะคะ พอเราเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทอดปลาเค็มกันเลย ทอดปลาเค็มก็ทอดธรรมดาเลยค่ะ ทอดทั่วไปทอดให้เขาสุก ให้เขาหอมสุกดีอะนะคะ ก็ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง รอจนน้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ปลาเค็มของเราลงไปทอดได้เลย ปลาเค็มที่เราเอามาทำผัดผักวันนี้เนี่ยรสชาติของเขาไม่ได้เค็มมาก มีความเค็มๆหอมๆแต่ว่าไม่ได้เค็มแบบเค็มปิ๊ดปีขนาดนั้นนะคะ บางปลาเค็มบางที่เวลาเรากินนะเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเค็มมากขนาดนี้ มันแบบ เอามายำก็จะยังรู้สึกเค็มไปอยู่ดีอะนะ ต้องกินกับข้าวต้มเท่านั้นอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ที่เนาะ เราก็ทอดปลาเค็มจนเขาสุกเหลืองดีแบบนี้นะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาปลาเค็มที่เราทอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เราจะไม่หั่นชิ้นใหญ่นะ เพราะว่าชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าปลาเค็มถ้าเราหั่นใหญ่เกินไปเนี่ย เวลากินเข้าไปกัดโดนมันจะไม่ใช่รสชาติกลมกล่อมที่อร่อย มันจะกลายเป็นความเค็ม เค็มแบบเค็มเค็มเกินไปแทนนะคะ มันจะไปกลบรสชาติของผัดผัดผักของเราหมดเลยนะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือใครจะยีให้แตกเลยก็ได้นะ แต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเรายีแตกเลยมันก็จะดูไม่น่ารับประทาน มันจะแบบไม่ค่อยเห็นชิ้นปลาเค็มเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยค่ะ เราใส่ปลาเค็มแค่นี้เองนะเพื่อนๆ แต่รสชาติเนี่ย รสชาติในผัดผักของเราเนี่ยก็ถือว่า จัดใช้ได้เลยนะ แบบแต่ว่าไม่ได้เกินไป แต่ก็มีความเป็นรสจัดๆอะ กินกับข้าวกำลังอร่อยเลยนะคะ พอเราหั่นปลาเค็มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเอาน้ำมันที่เราทอดปลาเค็มเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เอาออกจากกระทะเลยให้เหลือติดกระทะนิดเดียวก็พอนะ เราจะใช้น้ำมันที่เราทอดปลาเค็มเนี่ยแหละ ไม่ได้ประหยัดนะ แต่ว่าน้ำมันทอดปลาเค็มเนี่ยมันจะมีความหอมกลิ่นปลาเค็มอยู่เนาะ เวลาที่เราเอามาผัดผักผัดผักของเราก็จะหอมปลาเค็มไปอีกนะ เราก็ จะตั้งกระทะ แล้วเวลาเราผัดผักเนี่ยเราจะใช้ไฟแรงสูง ไฟแรงจัดเท่าที่เตาแก๊สของเพื่อนๆจะมีเลยนะ ก็คือใช้ไฟแรงสุดเลย ตั้งกระทะให้ร้อนจนควันขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัด ผัด สักพักนะคะ พอเขาแบบมีความหอมระวังจะไหม้นะ ถ้าไหม้เนี่ยเดี๋ยวมันจะขม แล้วก็ผัดจนหอม พอหอมเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่ปลาเค็มลงไปผัดค่ะ ผัดนิดหน่อยอะค่ะ ผัดพอเขาแบบ พอแบบกระจายทั่วกระทะดีก็พอนะ เพราะว่าเราทอดเขาจนสุกแล้วอะเนาะ โอเค เราก็ผัดจนปลาเค็มเนี่ยหอมมากแล้วนะ แล้วก็แบบกระจายแตกทั่วแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ผักบุ้งที่เราเด็ดเอาไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสที่เรา ปรุงเอาไว้ตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ ราดลงไปแล้วเราก็จะไม่ใส่น้ำเพิ่มนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราชอบผัดผักบุ้งที่แบบมีความ เขาเรียกว่าไง มีความข้นหนืดประมาณนึงอะ ไม่ได้น้ำเจิ่ง น้ำ น้ำนองขนาดนั้นอะนะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บ้านด้วยนะ เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนที่ตายตัวแต่ละอย่างเลย เพราะว่าแบบบางบ้านเขาทำมากทำน้อยไม่เท่ากัน แล้วก็รสชาติที่เราชอบกินเนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องต่างกันออกไปอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ชอบรสชาติเดียวกันทุกคนหรอก อย่างเราชอบผัดผักแบบนี้ บางคน เอ่อ เอา เอาเป็นพี่สาวเราแล้วกัน พี่สาวเราจะชอบผัดผักที่มีน้ำเยอะๆเนี่ย ขนาดเป็นพี่น้องกันเรายังกินอะไรที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอร่อยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เวลาทำอะไรเราทำกินเองเนี่ยมันจะถูกใจที่สุดนะ เนี่ยนะคะ เราก็ผัดแป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆ ทุกขั้นตอนที่ผ่านมาเราใช้ไฟแรงหมดเลยนะ ก็พอผัดจนผักบุ้งเนี่ยเขามีความ เหี่ยวๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือมีความ แฟบลงแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาเขามาตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก่อนเสิร์ฟก็ชิมรสชาตินิดนึง ถ้าถูกใจก็เสิร์ฟได้เลย ถ้ารู้สึกว่ายังขาดยังอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเติมได้นะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูผัดผักบุ้งปลาเค็มไว้รับประทานแล้ว กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ รสชาติเนี่ยมันก็เหมือนกับผักคะน้าเนาะ แต่บางคนอาจจะคิดว่าผักคะน้าเนี่ยมันขม ก็บางคนกินแล้วก็รู้สึกว่าผักคะน้าขม แต่ว่าผัดผักบุ้งเนี่ยเขาจะมีความหวานแล้วก็ไม่ได้มีรสชาติขมเลยนะคะ ใครที่เพิ่งหัดเริ่มกินผักอะเนาะ ผัดผักบุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะกินง่ายที่สุดนะ เพราะว่าเขาจะมีความ อร่อยกรอบๆหอมๆ ไม่มีรสขมใดๆเลย ไม่เหม็นเขียวด้วยนะคะ ก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำรับประทานกันดูเผื่อว่าจะได้เมนูที่ถูกใจใหม่ๆมาอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรง ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ